สอที่ 4 สร้างมาตรฐานกำหนดแนวทางทำงานแทนกันได้ง่ายต่อการปฏิบัติ สวัสดีครับ ผมนายชิตรงค์เจริญสุขนะครับ เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพนะครับ นี่ก็เป็น EP ที่ 6 แล้วสำหรับ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับมาตรฐานกลางนะครับ ก็วันนี้เราจะนำเสนอมาตรฐานเกี่ยวกับ อุปกรณ์และก็ถังดับเพลิงนะครับ ที่เราใช้ภายในโรงงานเชิญรับชมได้เลยครับ ในส่วนของมาตรฐานอุปกรณ์ดับเพลิงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ fire hose cabinet นะครับ ซึ่งภายในก็จะมี สายฉีดน้ำดับเพลิงนะครับ สภาพต้องพร้อมใช้งานนะครับ อย่างที่2นะครับก็จะเป็นบริเวณหน้าตู้เนี่ยต้องมีแถบเหลืองดำนะครับ เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ มีสิ่งกีดขวาง กรณีที่จะมาเปิดตู้นะครับ ไม่ได้นะครับ ห้ามจอดรถกีดขวางอุปกรณ์ดับเพลิง
ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับ
เพื่อความปลอดภัยแป๊บเดียวก็ไม่ได้นะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสัญลักษณ์นะครับ ด้านบนเนี่ยจะต้องมีป้ายนะครับ ซึ่งสูงอย่างน้อยนะครับ2เมตรนะครับ หรือว่า200เซนติเมตรนะครับ เพื่อให้เราได้สามารถมองเห็นได้ชัดนะครับ ในระยะไกล เฮ้ย ไฟไหม้
ไฟไหม้อย่าตกใจตั้งสติมองหาสัญลักษณ์ถังดับเพลิงอยู่ตรงนู้นครับ
นอกจากนั้นนะครับ อุปกรณ์ดับเพลิงเราจะมีการตรวจสอบอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง โดยใช้การสแกนผ่าน QR code นะครับ
QR Code เรามี 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นการแนะนำวิธีใช้อุปกรณ์ดับเพลิง ในส่วนที่ 2 จะเป็นการตรวจเช็คอุปกรณ์ดับเพลิงประจำเดือน ซึ่งจะมีการตรวจเช็คดังนี้ อันดับแรกเราจะใส่วันที่ในการตรวจ ต่อมาก็จะตรวจสอบสายดับเพลิงและถังดับเพลิง ซึ่งมีหัวข้อย่อยดังนี้ 1. ตรวจสอบความผิดปกติของสายและถังดับเพลิง 2. ไม่มีสิ่งของเข้าไปอุดในสายดับเพลิง 3. ข้อต่อไม่ชำรุดพร้อมใช้งาน 4. ติดตั้งอยู่ในตำแหน่งที่กำหนดไม่มีสิ่งกีดขวาง 5. เมื่อใช้แล้วต้องทำความสะอาด โดยไล่น้ำในสายดับเพลิงออกให้หมดก่อนนำไปเก็บ จุดตรวจสอบถังดับเพลิงชนิด CO2 1. สลักนิรภัยไม่หักไม่งอ 2. สายดับเพลิงเก็บเป็นระเบียบพร้อมใช้งาน 3. ด้ามมือจับไม่หักไม่งอ 4. ถังไม่ยุบไม่เป็นสนิม 5. ติดตั้งอยู่ในตำแหน่งที่กำหนดไม่มีสิ่งกีดขวาง จุดตรวจสอบถังดับเพลิงชนิดเคมีแห้ง 1. สลักนิรภัยไม่หักไม่งอ 2. เข็มวัดความดันอยู่ในช่องสีเขียว 3. สายดับเพลิงเก็บเป็นระเบียบ ไม่ชำรุดพร้อมใช้งานได้ทันที 4. ด้ามมือจับไม่หักไม่งอ 5. ถังไม่ยุบไม่เป็นสนิม 6. ทดสอบเคมีแห้งในถังโดยยกก้นถังขึ้น
5 สเป็นพื้นฐานทำงานอย่างปลอดภัย สร้างมาตรฐานสร้างวินัย SRI ก้าวไกลยั่งยืน ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP 6นะครับมาตรฐานเกี่ยวกับอุปกรณ์และก็ถังดับเพลิงนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์นะครับกับการนำเอามาตรฐานไปใช้งานนะครับ ขอบคุณมากครับ